เมื่อคุณรู้ว่าคุณกำลังจะตาย คุณจะทำอะไร ส่วนผมนั้นจะกลับไปบอกความรู้สึกกับทุกคนว่าในใจเรานั้นรู้สึกยังไง และจะทำให้ชีวิตมีค่าที่สุด ทำทุกอย่างที่ใจเรียกร้อง ใจร้องหา ทำทุกเวลาให้มีค่าที่สุด ถึงแม้จะเป็นเพียงช่วงเวลาอันน้อยนิดกับชีวิตที่ผ่านมา เราทุกคนไม่ควรจะทำเวลานั้นให้สูญเปล่า กับสิ่งที่ไม่จำเป็น เพราะอะไรก็เกิดขึ้นได้ ตัวผมเองนั้นอาจจะตายในระหว่างเขียนบทความนี้อยู่ก็ได้ ใครจะไปรู้ เราควรทำเวลานั้นให้มีค่าที่สุด หลายคนทำงานเพื่อเอาเงินมาใช้ชีวิตไปวันๆ กับอีกหลายคนออกเดินทางตามล่าหาความฝัน สำเร็จบ้าง ผิดหวังบ้าง นี่แหละชีวิตที่ทุกคนต้องเจอ มีทุกข์ มีสุข ปนเปกันไป ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีค่าที่สุด และก็ใช้ชีวิตอย่างมีสติ จงจำไว้ชีวิตของเรานั้น อะไรก็เกิดขึ้นได้